เมื่อกี้กูอาจจะหลุดไปอ่ะแต่กูทำมึงสุดในอ่ะเมียมึงหน้าเย็ดดีกูขอเย็ดทีได้ไหมอ่ะ
มาเจอกับกูมันอันตรายนะ จะปี้เมียกูเหรอ เมียกูเป็นผู้ชายนะ
แต่แล้วมึงมันไม่ใช่เว้ย มันไม่หอมหวานเหี้ยอะไรเลย ไม่เหมือนผลไม้ที่สุกงอม มึงเลยอยู่ในหมวดเดิมตลอดกาลเว้ย หมู บูตะพริก ไม่ก็สุกร ไอ้อ้วนเลย
ที่กูนะตัวอ้วนเพราะแดกพ่อมึงเข้าไป ที่กูนะตัวอ้วนเพราะแดกแม่มึงเข้าไป ที่กูนะตัวอ้วนเพราะแดกยายมึงเข้าไป แต่กูก็แดกยาถ่ายทำไมยังอ้วนกูไม่เข้าใจ
เฮ้ยตบยุงดับมันบาปไหมครับ หลวงพี่ ตบยุงดับมันบาปไหมครับ หลวงพี่ ตบยุงดับมันบาปไหมครับ แล้วทำนิ่งไม่ตอบรับเดี๋ยวกูบัดซัดหลวงพี่เลยไอ้เหี้ย
แล้วกับอัตตากูว่ากูอาบัติกูเหมือนพระแล้วคุยอะไร เดี๋ยวกูตีด้วยตาลปัตรเลยอ่ะแค่นี้ไม่เจ็บหรอกอุอีถ้าเกิดมึงมีปัญหามากไปเดี่ยวกับกูหลังกุฏิ
เป็นควยอะไรกับบีบอย กูนี่แหละบีบอย สันติสันชัยกับบีบอย พวกกูมีน้อยแต่พวกกูร้อย แล้วมึงเป็นคนหรือควาย หรือเป็นมดสังกระจาย เป็นไรก็ช่างเพราะมันไม่เกี่ยวกับคำว่าโพงตาย
โย่มาเจอแรปเปอร์ที่เต้น B-boy เวนโกก็เลยต้องตามซัด รอบก่อนเจอ B-boy ที่ 5 ของโลก แต่รอบนี้มาเจอ B-boy ตามงานวัดไอ้เหี้ย
ถ้ามึงไม่มีหีจริงแล้วมึงไปแข่งเวทีเชียงใหม่มึงไปเย็ดกับหลินปิงและใช่
กูไม่ไปเหนือเพื่อเย็ดหลิงปิงกูไปแค่ใต้ กูไม่เย็ดหลิงปิงหรอกกูเย็ดแม่งก็ได้
ไอ้เหี้ยดูเดือดสัตว์ เฮ้ยหลุยกูเย็ดแม่มึงก็ได้นะ ไปคุยกับแม่กูเองพี่ ดีกันเองเลย